ภาคเดิม ยินดีต้อนรับสู่กับภาคเดิม แพ็ค666 part 2 part 2 2 ว้าเอ๊ะเอ๊ะเอาเอ๊ะเอ๊ะเอาว้าวว้าวว้าว เป็นบ้าไปแล้ว Are you ready to say fucking with me? โอเค กลับมาจุดเดิมแล้ว แล้วก็เก็บของอะไรก่อนแล้วกัน ว้าว มีอะไรก็กินก่อน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ครับเตาเผาเลยละกันการ มามันมีเราหาไปแล้วลืม ทาน นี่ก็ปิด มาทางนี้ ดูวิวได้นะคะทางนี้ แล้วก็มีทางนี้ เปิดมา เปิดไปข้างบนได้นะฮะ เราจะทำการย่องนะฮะ ก็สร้างทางเพิ่มหน่อย แล้วกัน เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเล็ก มากๆค่อนข้างจะทรมาน จึ๊บ เราจะขึ้นมาบนหลังคานี้นะฮะ เราจะมีตรงนี้เก็บไว้เลย เราจะทำกล่องไว้ข้างบนนี้แล้วกัน มันค่อนข้างเล็กนะฮะ เดี๋ยวผมดูก่อน สภาพไม้มันน่าจะไม่ค่อยมีอะไร ไม่ค่อยมีเลย ก็ลงไปเลย เนี่ยมันต้องมาตัดไม้อีกนะ โอเค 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 รอไป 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 ช่วงแรกนี้ก็มีไม้เยอะนะ แต่ช่วงหลังเราทำไม้ ทำฟาร์มบ้านหมดเลย ผมต้องการทำกล่อง มากๆ จริงๆผมสามารถที่จะ ก็ปึ๊บ แล้วก็ปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไป แล้วก็ขึ้นไป นี่ไง โอ้โหโอ้เดี๋ยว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  เดี๋ยวผมขออนุญาตกดแป๊บนึง โอเคผมได้มาพอควรแล้ว ผมต้องการอีกประมาณ6อันผมขุดไม้ที่ผมขุดถึงแล้วกัน 4อัน4อัน4อัน4 6อัน6อัน เอออีก6อีก4แล้ว3 2โอ้ยเสียงซอมบี้ใต้น้ำนี่ก็ดังจริงเลย อันความจริงก็อาจจะได้ยินเสียงมันอาจจะเบาๆนะความจริงมันโคตรดังมันไม่ใกล้หูมากเลยมันใกล้หูจังวะ มันอยู่ตรงนี้เองก็ว่าอยู่มันไม่อยู่ใกล้ๆมันใกล้หูมันอะไรอ่ะ จะว่าไปแล้วทางกลับบ้านก็จำไม่ได้เหมือนกันนะแล้วเพลงมันจะระทึกทำไมเนี่ย อันนี้เป็นถ้ำใช่ไหมเออเป็นถ้ำเป็นถ้ำเว้ย เฮ้ยกูว่าตกอีกแล้วเนี่ย ผมทำเตียงว่ะ คือ ว่าทำไมผมไม่สุ่มแบบเมื่อก่อนนะเพราะว่าโหมด normal ไม่มีการสุ่มถ้าจำไม่ผิดอันนี้คือ normal ใช่ไหม ใช่น่าจะใช่ normal ไม่มีการสุ่มจำมาไว้ normal ต้องเล่นเองทุกอย่างนะคะแต่สามารถสุ่มได้หนึ่งรอบซึ่ง หนึ่งรอบได้หนึ่งคลิปนั่นแหละแต่ผมว่านะ ผมไม่ใช้ดีกว่าเพราะว่าผมจะลองเล่นเองไปสักพักก่อนถ้าผมยอมเมื่อไหร่นะโหมด normal เนี่ยจะช่วยผมได้นะครับ ผมต้องการฆ่าหมูเพื่อเอาเนื้อมันมาทำเอาจริงผมอยากได้เตียงมากเลยได้เตียงแล้ว ก็ หมูนี่ ที่นี่มันเจริญเรื่องหมูมากเลยนะ นี่จังหวัดชุมพรปะเนี่ย จังหวัดชุมพรบ้านป้ามึงสิ มีอะไรกินไปก่อนเลย โอเค บ้านกลับทางไหน บ้านกลับทางไหน ว่าไปแล้วหลงทางแล้วเนี่ย เรามาจากทางนี้ที่เรามาฆ่าอะไรสักอย่าง ใช่ไหม เออเนี่ยเจอถ้ำเนี่ย ปัญหาคือ ไม่ใช่ถ้ำดิ เป็นเหมือนไอ้เล็กๆสักอย่างเนี่ยที่เขาเรียกกันจำไม่ได้ จะว่าไปแล้วกลับทางไหนก็จำไม่ได้นะ โหป่าใหญ่มากจะรู้ไหม ผมน่าจะมาผิดทางถ้างั้นผม คงรู้แล้วอยู่ตรงไหน โอเคผมรู้แล้ว ต้องมีสักวันแหละเพราะป่ามันไม่ได้ใหญ่มากเว้ยนั่น จริงไหมถ้าสังเกต ปีนไปปีนไปปีนไปไป นี่ตกอีกแล้วตกได้ damage อีกแล้วอ่ะ ต้องมีไปกินอาหารที่ผมเอาไว้ใช่ไหมเนี่ย การจะทำกล่องมันยากเหมือนกันนะ โอ้ยบ้านบนฟ้าบ้านบนฟ้า เอามาเอาอาหารโปรดมา แล้วก็ ทำไปต่อเลยแล้วกันไม่ซีเรียสแล้ว ผมทำเตาเผาสักอันหนึ่งอีกอันหนึ่งก็ อันไป สบายใจ ตรงนี้ เหนื่อย โอเค รอไปรอไป ทำไม่นั่นรอแล้วกัน furnace ใช่ไหม โอเค ผมทำ furnace หลายอันน่าจะดีที่สุด ก็ แม่นึกว่ากระจกจะมีประโยชน์ <laughs> ท้ายก็โดนถอยทีละอันถอยไปทีละอัน อันนี้แปลงร่างไม่ได้ <laughs> นี่แปลงร่างได้ผมยังไม่ค่อยอะไรเอ้ยทำเลยแล้วกัน ว่าไปแล้ว เอาแบ่งฐานมา ขอแบบไม่รู้แหละ เอาเพิ่มมาแล้วกัน ก็ใส่ ก็ใส่ ไม่เต็มแล้วเต็มแล้วตอนแรกหนูไม่เต็ม ไม่ต้องคราฟกล่องก่อน กล่อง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  กล่องกล่อง กล่องกล่องกล่อง กล่อง Are you where กล่อง Are you can say กล่อง กล่องไม่มีต้องคราฟสองรอบเปล่าวะ กล่องมาแล้วโอเค ทำสองรอบน่าจะดีที่สุด นี่ไง ทำไปเลย3อันไม่ซีเรียสอะไรอยู่แล้วกับไม้เนี่ย ผมควรจะจัดตำแหน่งนิดนึง ไม่มีกล่องนะ เพราะฉะนั้นผมเก็บของไม่ได้นะฮะ ผมต้องเก็บของแบบนี้แหละ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ใส่ถ่านลงไป กระจก อันนี้ gravel หิน เอาไว้ตรงนี้ ไม้ตรงนี้ เนื้อซอมบี้ ใยแมงมุม ไม่ ถ้าเราทำใยแมงมุมสามารถ นั่นได้ โอเค เอาไว้ทำอาหารก็พอ ก็ลงไปเลย go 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 ได้ยัง ผมได้มาแค่นี้ผมก็พอใจละ โอเค แกะ โอเค เจอแกะละ น่าจะล่าได้อยู่แหละ มา ไอ้นี่ผมไม่ดรอป ผมจะรอมันโต ผมจะไม่ฆ่ามันที โอเค เอานี่ไปเผาก็น่าจะได้เลยนะ ลืมละ สเต็กปะ ไม่ สเต็กต้องกองไฟ โอ้ย มืดแล้วเว้ย ผมต้องการฆ่าแกะอีกตัวว่ะ มันจะไม่มีให้ผมเลยเหรอ ผมคอยสังเกตการณ์ไว้ว่าแกะอยู่ทางไหน เอาเนื้อไอ้นี่เตรียมมาก่อนก็ได้ จะว่าไปแล้ว ประตูไว้ ผมต้องรอเช้าแล้วใช่ไหม ก็คงจะปลอดภัยแล้วมั้ง ผมก็คงไม่เสี่ยงตายหรอก เฮ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้เกือบตก งั้นผมลอง ขุดเตาเผาออกดีไหมอ่ะ ลองดูแล้วกัน ผมพูดมาทั้งหมดทำไมเนี่ย ผมจะลองขุดเตาเผาดู ถามว่าขุดไปเพื่ออะไร เดี๋ยวรู้กัน เดี๋ยวรู้กันเลย ผมจะทำ craft อย่างนี้ ไว้กันแล้ว craft ได้ นี่ไง smoker ว่าแล้วว่าต้อง craft ได้ blast furnace ทำไง ต้องมีเหล็กว่ะ ต้องมีเหล็ก อันนี้อะไรเนี่ย smooth stone smooth stone จะหาจากไหนอะไม่แน่ใจ โอเค นี่ เรามีที่ทำอาหารล้วนแล้วนะฮะ เขาขาดกันต่อสู้เปล่า ไม่แน่ใจ แกผมกันหล่นแค่นี้มันไม่พอวะ มันเมื่อกี้ผมเห็นนะกูเห็นนะ เมื่อกี้ผมเกือบหล่นคุณสังเกตปะ ผมต้องไปขุดหินธรรมชาติ ที่ผมคิดว่า น่าจะไม่ทำเป็นอุปกรณ์แล้ว ตรงนี้โอเคผมต้องขุดแถวนี้ รอบๆแถวนี้ตึ๊บ ตรงนี้ ผมจะวางไม้แทน ตึ๊บ ก็ขุดขุดไปขุดไปทำงานไปทำงาน จริงผมขุดไปเพื่ออะไรเนี่ย เอาขุดทำไม่นั่น ขุดทำหินกันตกเพิ่ม เอาจริงทำอุปกรณ์น่าจะดีกว่า ผมรอไอ้ตัวนั้นโตก็ดีนะ ออกไปฆ่าหมูตัวเดียวนี่จะตายโปะวะลองดูแล้วกัน ไม่ลองไม่รู้ไม่ลองไม่รู้ ไม่ปลอดภัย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  ดีนะน็อกแบ็คทัน ว่าแล้วมันแห่มาแล้วมันได้ยินเสียง สัตว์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 กูเห็นมึงนะซอมบี้กูไปละ ตราบใดที่เราปิดประตูไว้มันทำอะไรไม่ได้อะ ไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอย่าปิดอันหน้าปิดอันหน้า ผมลองดู ผมทำตัวนั้นได้เพิ่มแต่ผมไม่ทำแล้วกัน นี่แหละ block of copper ถามว่าทำทำไมไม่แน่ใจ โอ้โห ผมอยากมีถ่านมากตอนนี้เอ้ยไม่ใช่ถ่านดิ torch เราก็ทำ stick เพิ่มได้น่ะ นี่ไงผมทำอันนี้เด้อ ผมจะทำไอ้นั่นนะครับผมจะทำคบเพลิงอะ ว่าจะป้าไว้แล้วอันนี้มันรีเวอร์ torch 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 ใครไม่ร้องเออวะ จะให้กูรู้แล้วกูจะตบมือใต้เห เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์ torch ดู เฮ้ย โฆษณา ก็มีถ่านไม่มีถ่าน เฮ้ย ทำแคมป์ไฟได้เหรอ ผมจะลองทำดู ก็ทอชมา ปักไว้ตรงนี้บ้านหนึ่ง ปักหน้าบ้านไว้สองจุด เพื่อกันสว่างไว้สว่างไว้ก่อน ข้างบนนี้ก็ต้องมี โอเค ผมจะทำส่วนขยายกันตกไปเพิ่มนะฮะ กันไว้ ถ้าไม่งั้นสักวันหนึ่งนะ พันธมิตรของเราจะหายกันไปหมด มามาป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 า ปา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  ปาลาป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 ลา ปลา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  ร้องเพลงเลย ไม่รู้ โอเคผมจะทำขยายต่อไปเพิ่มเพิ่มเรื่อยๆในโอกาสหน้าแล้วกัน ภารกิจของผมภารกิจสุดท้ายครับ ออกไปวางแคมป์ไฟข้างนอกหาที่วาง และรีบกลับมาอย่างไว รอดปะวะ น่าจะรอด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  รอดแหละรอดแหละ ไม่ต้องใช้เชื้อเพลิงด้วยฮะข้อดี โอ้ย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  โอ้ยรอดมาเนี่ย ไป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  เฮ้ย มันขึ้นได้แล้ว ดูสปีดกูฆ่ามึงตายไปเลยแล้วกันเป็นกูละ ไงสวนกลับไม่ได้ดิมันไส้มันไส้มันไส้เว้ย เริ่มรำคาญแล้วตายยากมาก โอ้ โอ้แหวนแขนมาแล้ว ประเดี๋ยวหลังควายอันไฟทำได้ไหม มันก็คงต้องฆ่าไปก่อนแหละ มันก็ทำไม่ได้หรอก E B E B เนี่ย มันก็กัดตกได้อยู่นะแต่ผม ขยายไปก่อนแล้วกันผมขยายทางที่ผมมาไว้ก่อน เพราะว่าทางที่ผมมาเนี่ยผมชอบตกนะฮะเหมือนผมชอบตกไงไม่รู้ แล้วก็ทางนี้ด้วยนะ save ไว้ save ทางให้เราเป็นไปได้ไว้ว่าเราจะตกไว้ก่อน น่าจะโอกาสตกน่าจะน้อยแหละ อันนี้ผมจะขึ้นมาแบบนี้ผมจะไม่ตกทางนี้แน่นอน แต่ผมตกไว้ก่อนเหมือนเดิม อะไรของ Enderman วะ ไม่ได้จ้องนะ โอเค คลิปนี้จบแค่นี้แล้วกัน อู้เฮ้ยเฮ้ย สัตว์เอ้ย กูตกใจ